กระต่ายน้อยปีเตอร์ นานมาแล้วมีกระต่ายน้อยอยู่สี่ตัว ชื่อว่าพ็อปซี่ มอปซี่ คอตตันเทล และปีเตอร์ ทั้งสี่อาศัยอยู่กับแม่ในหลุมภายใต้รากต้นสนต้นใหญ่มาก เช้าวันหนึ่งแม่กระต่ายเอ่ยขึ้นว่าลูกรักของแม่ ลูกจะออกไปเที่ยวในทุ่งหญ้าหรือเดินเล่นไปตามทางก็ได้จ้ะ แต่อย่าเข้าไปในสวนของคุณแม็กเกรเกอร์นะ พ่อของลูกเกิดอุบัติเหตุเข้าที่นั่นคุณนายแม็กเกรเกอร์เกิดคุณนายแม็กเกรเกอร์จับพ่อไปทำเป็นไส้ขนมพาย เอาละจ้ะ ไปกันได้แล้วอย่าไปก่อเรื่องอะไรเข้าละแม่จะออกไป เอ่อ ธุระข้างนอกสักหน่อย แม่กระต่ายคว้าตะกร้ากับร่มเดินผ่านป่าไปร้านขนมปัง ซื้อขนมปังสีน้ำตาลหนึ่งแถว และขนมปังลูกเกดห้าก้อน พอปซี่ มอปซี่ และคอตตันเทลเป็นเด็กดี ชวนกันเดินไปตามทางเพื่อเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่ แต่ปีเตอร์นั้นซนนัก วิ่งถลาไปถึงสวนของคุณแม็กเกรเกอร์ แล้วมุดเข้าใต้ประตูรั้วไป ตอนแรกปีเตอร์กินผักกาดกับถั่วอีกนิดหน่อยแล้วจึงกินหัวผักกาดแดง สักพักก็รู้สึกปวดท้องจึงมองหาผักชีกินแก้ปวดท้อง แต่พอเลี้ยวหัวมุม เอ่อ บอกแต่พอเลี้ยวหัว มุมแปลงแตงกวา รู้ไหมว่าเขา รู้ไหมว่าปีเตอร์พบใคร
เจอกับ ถ้าไม่ใช่คุณ
ถ้าไม่ใช่คุณแม็กเกรเกอร์ คุณแม็กเกรเกอร์นั้นคุกเข่า ให้นั่งคุกเข่า ปลูกกระหล่ำปลี แต่พอเห็นปีเตอร์ ก็ ตะโกน กระโดดลุกขึ้นวิ่ง พลาง ยกคราดขึ้นโบก แล้วตะโกน ว่าหยุดนะเจ้าหัวขโมย
หยุดนอนเจ้าหัวขโมย
ปีเตอร์ตกใจกลัวจนตัวสั่น ถลาวิ่งหนีไป ทั่วสวนเพราะจำทางกลับ ไปที่ประตูรั้วไม่ได้ เขาทำรองเท้าข้างหนึ่งตก หลุดไป ในแปลง กะหล่ำปลีส่วนอีกข้างอยู่ในแปลงมันฝรั่ง หลังจากรองเท้าหลุดหมดปีเตอร์ก็ ลงวิ่งสี่ขา เขา ทำให้เขา วิ่งหนีได้เร็วขึ้น จน ฉันเองคิดว่า เขาน่าจะหนีพ้น
ไม่ได้
ถ้าไม่ เคราะห์ร้ายวิ่ง ไปชน ตาข่ายที่คลุมต้นกูสเบอร์รี่ เสียก่อนแล้ว กระดุมเสื้ออันโต เบ้อเริ่มของก็ เข้าไปเกี่ยวติดกับตาข่าย เป็นกระดุมทองของเสื้อสีฟ้าตัวใหญ่เสียด้วย
ตัวใหม่แล้ว
เออ ปีเตอร์รู้สึกสิ้นหวังน้ำตาไหลพราก แต่ พวก เพื่อนนก กระจอก ได้ยินเสียงสะอื้นของเขาจึงรีบบินมาหาด้วยความตื่นตระหนก และร้องบอกปีเตอร์ให้พยายามดิ้นให้หลุด คุณแม็กเกรเกอร์มาถึงพอดีพร้อมด้วยตะแกรง ตั้งใจจะตะครุบตัวปีเตอร์
เอาไปทำซาลาเปา
ไว้ให้ได้ แต่ปีเตอร์ดิ้นหลุดออกมาทันเวลา ทิ้ง ทิ้งเสื้อให้ติดอยู่ตรงนั้น เขากระโจนเข้าไปในโรงเก็บเครื่องมือแล้วกระโดดลงไปซุกอยู่ในกระป๋องรดน้ำต้นไม้ มันน่าจะเป็นที่ซ่อนตัวได้ดีทีเดียว ถ้าหากว่าไม่มีน้ำอยู่ในกระป๋องมากไปหน่อย คุณแม็กเกรเกอร์เชื่อว่าปีเตอร์ต้อง
เออไปตายแล้ว
แอบซ่อน
เย่ขนาดนี้
แอบซ่อนอยู่ตรงไหนสักแห่งในโรงเก็บเครื่องมือน่าจะอยู่ใต้กระถางต้นไม้ใบใดใบหนึ่ง เขาจึงค่อยๆพลิกกระถางขึ้นดูทีละใบทีละใบ ฮัดจิ้ว ปีเตอร์จามขึ้นพอดี คุณแม็กเกรเกอร์จึงหันไปไล่จับทันที
เออพี่เห็นว่าหุยมือใหญ่นะ
แล้วพยายามยกเท้าจะเหยียบลงไปบนตัวปีเตอร์ที่กำลังกระโดดหนีออกทางหน้าต่าง
ถ้าโดนมีบาดก็ทำลายมันตัวเอง
ชนกระถางต้นไม้ล้มคว่ำไปสามกระถาง แต่ช่องหน้าต่างเล็กเกินไปสำหรับคุณแม็กเกรเกอร์ และเขาก็เบื่อที่จะวิ่งไล่ตามปีเตอร์จึงกลับไปทำงานต่อ ปีเตอร์ลง นั่งพัก หอบหายใจตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว คิดไม่ออกเลยว่าจะไปทางไหนดี ตัวก็เปียกชื้นเพราะลงไปนั่งซุกในกระป๋องน้ำชั่วครู่หนึ่ง
ชุกรุ
เขาก็ค่อยๆออกวิ่ง
ย
เหยาะๆพร้อมกับ
เดี๋ยวมอง
เหลียวมองไปรอบๆ
ตึงตึง
แบบลงไปที่ดูปีเตอร์เจอประตูบานหนึ่ง
อาจจะแนวเขาก็ได้
ตรงกำแพง แต่ประตูล็อกและไม่ได้ไม่มีที่พอให้กระต่ายน้อยตัวอ้วนๆลอดเข้าไปข้างใต้เลย เจ้าหนูแก่ตัวหนึ่งวิ่งเข้าวิ่งออกเหนือธนีประตูที่เป็นหินขด
นี่
ขนถั่วไปให้ครอบครัวในป่า ปีเตอร์จึงถามทางไปประตูรั้ว แต่เจ้าหนูแก่คาบเออนั่นแหละมันขนถั่วคาบถั่วเม็ดเบิ่มไว้ที่ปาก ได้แต่ส่ายหัวไปมาปีเตอร์เริ่มร้องไห้ ปีเตอร์พยายามหาทาง ปีเตอร์พยายามหาทางตัดตรงเข้าไปในสวนแต่เขาก็
ยิง
ยิ่งงง
ยิง
ยิ่งงง
ขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงสระที่คุณแม็กเกรเกอร์ใช้ เป็น ที่ นี่คุณแม็กเกเกอร์ใช้เป็น ที่เติม น้ำลงใน
ครับผม
กระป๋องและรดต้นไม้ แมวสีขาวตัวหนึ่งกำลังนั่งจ้องปลา
ทอง
ทองในสระ มี ในสระมันนั่งสนิทมีแต่ปลาหาง มีแต่ปลายหาง ที่กระดิกไปมา ปีเตอร์คิด ว่า อืม อะไรอะ ปีเตอร์คิดว่า
ได้ยิน
ไหน
ไงตรงไหน
ปีเตอร์คิดว่า
เลี่ยงหนี
เลี่ยงหนีไปโดยไม่พูดอะไรกับแมว เป็นดีที่สุด เขาเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ แมวมาบ้างจากกระต่ายน้อย เบนจามิน เอ่อ บันนี่ลูกพี่ลูกน้องของเขา
แมวลูกกาลูกขวาดิน
ปีเตอร์เดินกลับไปทางโรงเก็บเครื่องมือ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียง จอบ สับดินฉับฉับฉับ อยู่ใกล้ๆ แค่นี้เอง ปีเตอร์ ซุกตัว เข้าไปซ่อนใต้ พุ่มไม้ แต่เมื่อไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น เขาก็ออกมาแล้ว ปีนขึ้นไปบน รถ เข็น เพื่อชะโงก ชะโงกดูสิ่งแรกที่เห็นคือคุณแม็กเกเกอร์กำลังพรวนดินในแปลง หัว หอม ละ หันหลังให้ปีเตอร์และ ถัดไปก็คือประตูประตู รั้ว ปีเตอร์
โดดลง
กระโดดลงจาก รถเข็นอย่างแผ่วเบาแล้ว เริ่มต้นวิ่งเร็วจี๋
ความสามารถ
สุดความสามารถแต่ ไป
อืมตรงไป
ตาตรงไปตามทางเดิน ตรงไปตามทางเดิน หน้า
ด้านหลัง
ด้านหลัง
พลุม
พุ่ม
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่
เออดิ เอ่อคุณแม็กเกอร์
คุณแม็คเกรเกอร์เหลือบมาเห็น
เหลือบมอง
ตอนที่ปีเตอร์วิ่งมาถึง
มุม
มุมสวน แต่ปีเตอร์ไม่ห่วงแล้วเขา สอดตัว เขาสอดตัวลอดใต้ประตู รั้ว ออกไปนอกสวน กลับเข้าป่าอย่างปลอดภัยในที่สุด คุณแม็คเกรเกอร์เอาเสื้อและรองเท้าของปีเตอร์ไป แขวน ไว้เป็น ให้แขวนไว้ บนไม้ ที่ ทำเป็นหุ่นไล่กา ปีเตอร์วิ่ง วิ่งไม่หยุดแล้วไม่ และและไม่หันไปมองข้างหลังเลย จนมาถึงบ้าน ที่ต้นสนใหญ่ เขา เหนื่อย
เหมือน ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
มาก
เหน็บมาก
เหนื่อยมาก
และ ล้มตัวลงนอน บนพื้น
ทราย
ทรายอัน อ่อนนุ่มในโพรง ในโพรงแล้ว หลับตาแม่กำลังยุ่งกับ ยุ่งอยู่กับ การเตรียมอาหารแม่ แม่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสื้อผ้าของปีเตอร์ นี่เป็นเสื้อผ้าและรองเท้าชุดที่สองซึ่งเขาทำหายในช่วงสองสัปดาห์ ฉันเสียใจที่ต้องบอกว่าปีเตอร์ไม่สบาย ตลอดเย็นวันนั้นแม่พาปีเตอร์เข้านอนและชงชาสมุนไพรให้ดื่มหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนอนนะจ๊ะ แต่พอปซี่ มอปซี่และคัตเติ้ลเทลได้กินขนมปัง ขนมปังและลูกเกดและลูกแบล็คเบอร์รี่เป็นอาหาร
ดูหนังด้วย
เย็น